ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะนี่คือบ่อพักอาหารทะเลสดนะคะ มีพวกปลาสดก่อนที่จะนำขึ้นไปปรุงอาหารสู่ลูกค้าค่ะ ร้านอาหารบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยนะคะ ภูมิใจนำเสนอแพปูเจ๊ถา ปูม้าสดๆ ใหม่ๆ ในเครือของเราเองค่ะ นอกจากความอร่อยของอาหารทะเล แล้วเรายังมีบรรยากาศร้านกาแฟระดับพรีเมียมค่ะ วันนี้หรือจะมาแนะนำอาหารทะเล signature ประจำร้านบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยกันนะคะ โดยคุณแม่เจ๊น้องของเราค่ะ มาพบกับเมนูแรกนะคะกั้งกระดานนะคะ เป็นกั้งทอดกระเทียมกั้งสดๆใหม่ ๆ เลยค่ะ จานนี้เป็นปลาดุกผัดฉ่าทะเลนะคะ เป็นปลาดุกทะเลสดๆเลยค่ะ มาผัดฉ่า รสชาติจะจัดจ้านเป็นสูตรของร้านเราเลยค่ะคืออะไรคะคุณแม่
อ๋อจานนี้ปลาหมึกยำสาหร่ายทะเลค่ะพร้อมมะนาวสดๆปลาหมึกสดๆก็จากทะเลเลยค่ะของเรารับรองว่ารสชาติแซ่บจริงๆค่ะ
คุณแม่ค่ะเมนูนี้ก็น่าทาน บอกท่านผู้ชมหน่อยสิคะว่าเมนูนี้คืออะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้เป็นไข่เจียวปูหลบในค่ะข้างในเป็นกันเชียงปูล้วนๆนะคะอร่อยมากค่ะกันเชียงปูสดๆไข่ของเราก็เจียวฟูกรอบอร่อยค่ะ
จานนี้คืออะไรคะคุณแม่
อ๋อจานนี้คือทะเลทอดค่ะเป็นพวกจำพวกกุ้งสดๆปลาหมึกสดๆมาทอดรวมกันค่ะแล้วจะมีน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรลับเฉพาะของเราเลยค่ะไม่เหมือนใครพร้อมผักชะครามทอด อะกรอบใช่ผักพื้นบ้านที่กรอบอร่อยมากค่ะลองมาชิมนะคะจะติดใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ
ค่ะ จานนี้เมนูทะเลเดือดนะคะ คุณแม่มีอะไรบ้างนะคะในจานนี้
อ๋อมีกั้งมีกุ้งมีปูมีทุกอย่างของสดๆทั้งนั้นเลยกุ้ง มีข้าวโพดมีของหลายอย่างที่สดและอร่อยถูกใจค่ะ
และเมนูที่ว่ากำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะคะ เมนูอะไรคะคุณแม่
อ๋ออันนี้ปลากระพงแกงพริกนกสดนะคะอร่อยมากค่ะปลาสดๆมาแกงกับพริกนกสดค่ะ พร้อมกะเพรา อร่อยมากค่ะ
และนี่คือสุดยอดเมนู 8 signature ประจำร้านอาหารบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยค่ะ มุมนี้เป็นมุมของฝากอาหารทะเลแปรรูปจากโรงงานของเราเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ และนี่คือการตากหมึกแห้งของเราเองค่ะ สะอาดนะคะ หรือในนามตัวแทนของร้านอาหารบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยนะคะ ก็คือจะฝากร้านนิดหนึ่งนะคะ ร้านของเราก็จะมีเป็นโรงงานอาหารทะเลแห้งแปรรูปเป็นสูตรของคุณแม่เจ๊น้องนะคะ แล้วก็จะมีอาหารทะเลสดๆใหม่ๆจากแพของครอบครัวเรานะคะ แล้วลูกค้าจะได้พบกับความอร่อยสดใหม่ ปรุงสดๆได้ทุกวันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราจะให้คุณแม่ได้ฝากถึงท่านลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะ คุณแม่อยากจะฝากอะไรบ้างคะ
เชิญลูกค้าแวะมาทานได้เลยนะคะ มาชิมดูค่ะ ว่าของเราอร่อยจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้หลุยเจ๊น้องและร้านอาหารบ้านทะเลซีฟู้ดแหลมผักเบี้ยขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ